ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆคนปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้สวนสะสมนะครับจะพามาดูการปลูกทุเรียนแบบทดสอบนะครับ ตัวนี้เป็นมูซานคิงนะครับ ปลูกมูซานคิงอย่างนี้จะรอดไหมนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ มีน้อยนะครับ พื้นที่ผมก็มีน้อยตรงนี้เป็นขอบบ่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนเป็น แนวของทุเรียนทั้งหมดนะครับ นี่ก็ต้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการปลูกทุเรียนระยะชิดโดยไม่มีกำหนดนะครับ ก็คือมั่วไปหมดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงไหนที่ว่างก็ปลูกนะครับเนี่ยครับมีสวนทุเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างต้นนี้ก็พื้นที่มันก็เหลือพอกระเทินนะครับนะถ้าจะปลูก มาฝั่งนี้ก็จะใกล้กับต้นนี้เกินไปนะครับต้นนี้เป็นหมอนทองนะครับ ระยะห่างก็อยู่ประมาณสัก4 เมตรนะครับต้นนี้ครับ ก็เลยทดสอบนะครับ ถมดินขึ้นมาตรงบ่อเก็บน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อที่เอาไว้เก็บน้ำสำหรับ รถทุเรียนนะครับ บ่อนี้ก็เอาดินออกไป 800 รถ 10 ล้อนะครับ บ่อตรงนี้ที่ขุดเอาไว้ตั้งแต่ประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ก็เลย ทดสอบดูนะครับว่าทุเรียนมูซันคิง ที่แน่ๆเนี่ยจะแน่ขนาดไหนนะครับ ลองดูใกล้ๆน้ำเลยนะครับเนี่ยห่างน้ำประมาณสัก สูงกว่าน้ำประมาณสัก 25 ประมาณไม่ถึงฟุตประมาณฟุตหนึ่งนะครับประมาณฟุตหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ สูงกว่าระดับน้ำที่ตรงนี้คือระดับน้ำที่เต็มบ่อที่สุดแล้วนะครับ ก็คือขึ้นสูงกว่านี้ก็ ล้นจากที่เรา เปิดร่องน้ำเอาไว้น้ำก็จะขึ้นแค่นี้นะครับ ทั้งปีก็จะขึ้นแค่นี้ ตอนที่ระดับน้ำสูงสุดนะครับ ก็เลยถมดินขึ้นมาก็ลองปลูกมูซันคิงดูนะครับ ว่าจะ มีความอดทนแค่ไหนนะครับ เป็นมูซันคิงของ สวนสะสมนะครับ ซื้อมาต้นละ 150 บาทนะครับ นี่กลางดงนะครับ ลองปลูกดูนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูเรื่อยๆนะครับต้นนี้เพราะว่าเป็นการทดสอบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พื้นที่มันก็จำกัดด้วยนะครับ ก็เลยปลูกไปผมคิด ในใจตัวเองนี่คิดว่ามันน่าจะรอดนะครับ เพราะว่ามูซันคิงก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะทนมากนะครับนี่ครับปลูกได้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ ต้นนี้นะครับซื้อมา 150 บาทนะครับ ครับวันนี้ก็วันที่ 12 นะครับ ตุลาคม 2563 นะครับ ซึ่งพายุลูกที่ 2 ที่ 3 ก็กำลังจ่อเข้ามาอีกแล้วนะครับ นี่ก็ยังไม่โดนแดดมา 7 วันนี้แล้วนะครับนี่จาก ฝนที่ตกหนักมานะครับ พายุที่เข้ามา วันนี้ก็ยังไม่มีแดดเลยนะครับ วันนี้ครับ แต่ก็ดีกว่าทุกวันนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีแสงสว่างมากกว่าทุกวันนะครับ นี่ครับมูซันคิงต้นนี้ ระดับอยู่ข้างๆระดับน้ำนะครับตรงนี้ก็ทำพื้นออกมาประมาณสัก2คูณ2เมตรนะครับทำโนนขึ้นมาประมาณ2คูณ2เมตร ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำเดิมนะครับ ตรงนี้ ร่องน้ำเดิมก็มานี้นะครับ ผมก็ถมดินเข้าไป ถมดินเข้าไปแล้วก็ปลูก แต่ว่าดินตรงนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ต้นอยู่ใต้ต้นไม้เลยครับ ใต้ต้นในกระท้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ ก็จะอยู่ ใต้ต้นกระท้อนเลยครับ เดี๋ยวมูซันคิงถ้าจะเริ่มเติบโตได้ก็จะตัดต้นกระท้อนออกนะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ทดสอบนะครับมูซันคิงติดน้ำเลยนะครับ เหมือนกับทุเรียนสวน ตะแป้งที่เมืองนนท์เลยนะครับ เราดูว่าจะรอดหรือไม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ชม YouTube ครับ สวัสดีครับ